สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องการถามถึงและพูดถึงความหมายของคำในภาษาไทยนะครับ อ่ะ เริ่มเลยแล้วกันครับ ก็คือ The presentation teaches basic phrases used to talk about language and navigate a conversation in which meanings of words are discussed. อันนี้คืออะไร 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 อันนั้นคืออะไร อันนั้นคืออะไร ตัวอย่างเช่น for example อันนี้คืออะไร อันนี้คือโทรศัพท์ อันนี้คือแก้ว อันนี้คือมือถือ อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ตัวอย่างเช่น for example อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าหนังสือ อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าหนังสือ อันนั้นภาษาไทยเรียกว่าอะไร อันนั้นภาษาไทยเรียกว่าเงิน อันนั้นภาษาไทยเรียกว่าเงิน อันโน้น อันโน้นภาษาไทยเรียกว่าอะไร อันโน้นคืออะไร คำว่า good ภาษาไทยแปลว่าอะไร คำว่า good ภาษาไทยแปลว่าอะไร Quick note, the word แปล means แปล means something like to translate, but it can also mean to mean of a word. It's not like what do you mean, but uh, instead what do the words mean, right? How could those words be translated? For example, sometimes we'll talk about uh, saying something a different way in Thai. I might say แปลไทยเป็นไทย so translating Thai into Thai, right? คำว่า good ภาษาไทยแปลว่าอะไร หรือว่าคำว่า good ภาษาไทยแปลว่าอะไร ภาษาไทยออกเสียงว่า good นะครับ ไม่ใช่ good good คำว่า good ภาษาไทยแปลว่าดี คำว่า good ภาษาไทยแปลว่าดี คำว่า good ภาษาไทยแปลว่าดี คำว่า fun ภาษาไทยพูดว่ายังไง คำว่า fun ภาษาไทยพูดว่ายังไง คำว่า fun ภาษาไทยพูดว่ายังไง มีใครตอบบ้างไหมครับ มีใครตอบได้บ้างไหมครับ Can anyone answer?
คำนี้มีความหมายว่ายังไง หรือ or คำนี้แปลว่าอะไร คำนี้มีความหมายว่ายังไง เอาอีกครั้งนะครับ คำนี้มีความหมายว่ายังไง คำนี้มีความหมายว่ายังไง หรือ คำนี้แปลว่าอะไร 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 ถ้าอยากถามอะไรเพิ่มก็ถามได้เลยนะครับ If you want to ask anything else, go right ahead. ขอบคุณครับ สวัสดีครับ